สวัสดีชาว YouTube นะครับผม ก็กลับมาเจอกับ ฮาร์เลย์อีกแล้วนะครับผมกันนี้เป็นฮาเลย์ Heritage นะฮะ Heritage Softail Classic 114 นะครับ เครื่อง 114 cubic หรือ 1,868 cc ตัวนี้พิเศษยังไง มากับท่อนี่ครับ แน่ บาซาร์นี่นะครับ หรือท่อหางปลานี่เองนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวมากครับผม ท่อนี้หาดูได้ยากนะครับ น้อยคนครับที่จะใส่เพราะว่า ราคามันค่อนข้างสูงนะครับผม ประมาณ 5-6 หมื่นเลยนะฮะ กับตัวนี้มาอยู่ใน Heritage Classic นะฮะ หล่อสุดๆไปเลยครับนะ ก็ ให้ดูแค่รูปทรงของท่อ อาจจะไม่จุใจ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของท่อ บาซานี่อันนี้ดีกว่านะครับ ว่าจะลั่นและก็ ดุดันแค่ไหนนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ไม่ได้ทำ stage 4โทษทีครับ stage 1ยังไม่ได้ทำนะฮะก็คือท่อกองกล่อง ท่อทำแล้วคือท่อบาซานี่นี้ กรอง ยังไม่เปลี่ยนเป็นกรองเดิม แต่ กล่องก็ยังไม่ได้จูนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะ ให้ซุ้มเสียงแบบไหนฮะ เราไม่พูดละเราสตาร์ทเลย นี่เป็นรอบเดินเบานะครับ เคแม่งโคตรลั่นนะครับ ลั่นจริงนะฮะ อันนี้ก็ ผมเพิ่งจะได้ยินเสียงแบบชัดๆครั้งแรกนะฮะสำหรับท่อบาซานี่หางปลาตัวนี้นะครับ ลั่นจริงๆนะฮะ ลั่นได้ใจสุดๆนะครับเนี่ยฮะ นี่เป็นชื่อแบรนด์เขานะฮะ บาซานี่นะฮะท่อไม่โฟกัส หล่อๆเลยครับ ก็ใครอยากดูตัวจริงนะมาดูตัวจริงได้ที่ ฮาเลย์ภูเก็ตนะครับ มีรถให้ดูอยู่นะฮะ สวยๆเลยนะครับผม โอเคนั้น ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมีท่ออะไรให้ดูอีก ก็จะมาให้ดูกันนะครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับใครอยากดูท่อไหนอยากชมท่อไหนหรือ อยากจะดูรถรุ่นไหนอะไรยังไง คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ วันนี้สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.